พี่น้อง วันนี้นิกมาแวะบ้านเพื่อนนะคะ เอาความสวยงามมาให้ดูค่ะพี่น้องจ๋า งามคักบ่จ้า งามคักบ่ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน สวัสดีตอนเช้านะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนอื่นนิกกะกราบขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะเนาะ FC เก่า FC ใหม่ที่ได้เข้ามาให้เป็นกำลังแรงใจ ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นิก แล้วก็ขอบคุณสำหรับ FC ใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ กะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์ละจ้า มื้อนี้เจ้าคือปุยลุยแท้แม่ยายนิก กว่าสิว่าเนาะค่ะ มื้อนี้นิกจะไปทำบุญเนาะค่ะ กะเตรียมกับข้าวกับน้ำเรียบร้อย รอลูกชายมาฮับ ก็เลย โอ้ อัปเดตพี่น้องกันนะ หลังจากที่ลงคลิปไปเก็บเห็ดบ้านลูกสาวกลับมาแล้วเว้าเรื่องนั่นเรื่องนี้เนาะค่ะ แล้วก็เว้าหลังจากว่าสามีเสียไป 3 ปีนะ นิกกินอยู่จังใดกับลูกกับเต้าเนาะค่ะเนาะ กันนี่ <coughs> โอ้ยพี่น้อง <coughs> ว่าจั่นว่าซี้เด้อ นิกแกงอ่อมมื้อเช้านี่ กินบักพริกแห้งยังคุ้งเต็มเฮียนอยู่จ้า แกงอ่อม คิดเอาว่าแกงอ่อมใส่ปลาแดกปุกๆ มันเป็นจั่งใด <laughs> กะ อ้อ แล้วกะขอโทษที่บ่ได้เว้าเป็นภาษาไทยเนาะค่ะเนาะ ก็มี FC ผู้หนึ่งเพิ่นแนะนำมาเนาะค่ะว่า <coughs> ให้นิกเว้าเป็นภาษาไทย เพราะว่าบางเรื่องคนไทยเพิ่นอาจจะฟังภาษาอีสานบ่เข้าใจเนาะค่ะ มีอยู่คลิปหนึ่งนิกเว้าเกี่ยวกับ <coughs> เรื่องเงินแม่ม่ายนี่แหละจ้ะ นิกก็กราบขอโทษขออภัยไว้หลายๆ ค่ะ เพราะว่าถ้าพูดภาษาไทยไป นิกกลัวมันตก เพราะนิกบ่ถนัดเว้าภาษาไทยอีหลีจ้ะ ถามว่าฟังออกไหม พูดได้ไหม กับยังซี่เห็นไหม ก็พูดได้ค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบว่าขัดข้องนะพี่น้อง มันบ่คล่องคือภาษาอีสานเนาะค่ะเนาะ นิกก็ขอโทษไว้หลายๆ นั่นแหละจ้า หลังจากที่นิกได้เว้าให้ฟังไปเนาะค่ะ ก็อันนี้สำหรับ FC ใหม่ที่เพิ่นเพิ่งเข้ามาติดตามเนาะค่ะ กับช่องของนิกกะสมปูสมปุยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของนิก แล้วก็บ่ได้เอาไปเปรียบเทียบว่าเมียฝรั่งทุกคนต้องมาคือนิกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็การเป็นอยู่ ความอยู่ความกินของนิก มากินสำบายแท้ เฮ็ดแต่แนวกินซุเช้าซุแลงอีหยังนู่นนี่นั่นเนาะค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นความมักความชอบของนิก แม่นนิกสิไปเฮ็ดงาน ไปแต่เช้าเลิกมา 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม นิกก็มาฮอดเฮือนนิกก็ตำครัวเลยพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวจ้า ถามว่าลูกเต้าเขาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่เป็นติยายนิก เฮ็ดเป็นจ้ะ แต่ว่ามันเป็นความสุขของเราที่ได้ทำ ที่ได้กินในสิ่งที่เราอยากจะกิน เฮาเฮ็ดงานอิดงานเมื่อย เฮาก็อยากอยู่อยากกินในสิ่งที่เฮาอยากเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก็อย่างที่นิกบอกนะคะ นิกเป็นคนก็ถือว่าโชคดีค่ะ ถึงจะบ่ได้สามีที่ร่ำรวยเนาะค่ะ แต่ที่แรกก็ได้พออยู่พอกินแล้วก็มา อันนี้คือเท้าความให้ FC ใหม่ฟังก่อนเด้อค่ะเด้อ มาก็ได้อยู่บ้านเจ้าของ อยู่แต่กับสามี สามีก็ง่ายๆค่ะ ตามใจจะทำจะกินอะไรก็บ่ได้มีปัญหาเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะจ้า วกเข้ามาในสาเหตุที่ได้มาเฮ็ดยูทูบก็คือสามีเสียเนาะค่ะ ก็เอาประสบการณ์เจ้าของมาเว้า แล้วก็เอาไลฟ์สไตล์ เอาความเป็นอยู่มาเว้า จั่งมื้อนี้นี่ก็จะไปทำงาน เอาไปทำงานวะ ไปทำบุญ ครบรอบ 3 ปีของสามีเสียเนาะค่ะ กะบ่ได้ไปวัดดอกค่ะ ก็จะมีร้านไทยเนาะค่ะ ร้านไทยอยู่ในเมืองกะเป็นรู้จักกัน ไปกินข้าวบ้านเพิ่น ไปร้านเพิ่นดู ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปดอกจ้า เพราะว่าประหยัดเงิน แล้วทีนี้เพิ่นนิมนต์พระมาทำบุญอยู่ร้านเนาะค่ะ นิกก็เลยถือโอกาสว่ามันใกล้เนาะค่ะ ก็เลยถือโอกาสไปร่วมทำบุญด้วยกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจั่งใดนิกก็จะเก็บภาพบรรยากาศที่ไปทำบุญ คันบ่มีดราม่าหลาย เพราะว่างานนี้บางคน คนไทยเขาก็ไม่ชอบให้ถ่ายภาพถ่ายอะไรเนาะค่ะเนาะ ก็จะถ่ายคลิปเท่าที่นิกจะถ่ายได้มาให้ดูนะคะเนาะ เป็นการทำบุญ และอีกอย่างเฮาไปทำบุญ สิมาจับแต่โทรศัพท์ถือกล้องถ่ายวิดีโออยู่หั่น มันก็บ่แม่นเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นั่นแหละจ้า หยุดงานค่ะ ก็เลยจะไปทำบุญ แล้วก็ความเป็นอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ก็คือนิกเว้าเนาะค่ะ ก็ทำงาน สามีเสีย บางคนเขาเจ้าคือร่ำคือรวยแท้ยายนิก มีคอมเมนต์มานะคะ แล้วก็ทำไมต้องทำงาน ทำไมบ่ได้เงินซอยเหลือ หรือสามีตายแล้วบ่ร่ำบ่รวยติยายนิกเนาะค่ะ เดี๋ยวนิกจะมาเว้าให้ฟัง อันนี้สำหรับผู้ใดที่ติดตามนิกมาเรื่อยๆ เพิ่นก็จะรู้เนาะค่ะเนาะ ติดตามนิกมาตั้งแต่เริ่มต้น อันนี้ก็คือถ้านับย้อนหลังก็ช่วง FC ใหม่ๆ ที่เพิ่นบ่ได้เข้ามาติดตามแต่ที่แรกเนาะค่ะ นิกก็จะมาสาวความอิหยังก็ สามความ โอ้โห เห็นบ่จังซี่แล้ว เว้าความเก่าความหลัง ความเป็นมาเป็นไปของยายนิกนะคะพี่น้อง เพราะว่าบางเทื่อนิกก็เอาคอมเมนต์อยู่ในเฟซบุ๊กว่าตอนนี้นิกก็มีแฟน อิหยังก็แฟนเพจ แล้วก็ช่องนะ ช่องของเจ้าของ เวลาลงนั่นลงนี่ไปเขาเจ้าก็คอมเมนต์ว่า เพราะว่านิกเปิดเป็นสาธารณะแม่นบ่ล่ะ เขาเจ้าก็สิว่า โอ้ย ยายนี่ ลาวบ่เฮ็ดอีหยังติ ลาวมีแต่เฮ็ดแนวอยู่แนวกินแต่ทุกเช้าทุกแลง ก็เพราะว่าคนที่บ้านชอบกินนะคะพี่น้อง แล้วก็เศรษฐกิจทุกวันนี้ ออกไปกินนอกบ้านทุกวันไม่ได้ค่ะ มันแพงเนาะค่ะเนาะ แต่กี้ถามว่านิกกินดูบ่ กิน แต่ก็คือนิกว่าเนาะค่ะ นิกต้องอยู่แล้ว อยู่แบบ ก็บ่แม่นถึงกับประหยัด แต่ว่าอยู่แบบบ่ให้เจ้าของลำบากค่ะพี่น้อง เพราะเมื่อก่อนเราเป็นเจ้าของธุรกิจเนาะค่ะ เฮาจะได้เงินหลาย กว่าปัจจุบัน ปัจจุบันนิกเป็นพนักงานทำงาน แต่ว่าก็เป็นทำให้เจ้าของ แต่ว่าก็ไม่ได้เงินทั้งหมด เพราะว่าต้องแบ่งครึ่งกับทางร้านเพิ่นเนาะค่ะ เมื่อก่อนเฮาได้น้อยได้หลาย ขาดทุนได้กำไรก็เป็นของเฮา เพราะเราเป็นเจ้าของร้านเอง อันนี้คือชีวิตนิกในตอนนี้ก็เลยแบบว่า เพราะว่าบางคนมันไปเห็นรูปโปรไฟล์นิก บางเทื่อนิกเฮ็ดปกของเฟซบุ๊กน่ะพี่น้อง ป๊าด ยายนิกแม่นรูปเจ้าอีหลีบ่ ว่าซั่น ตะกี้เพิ่นว่าเนาะ แม่นค่ะ แม่น ก็คือนิกว่าถ้านิกบ่อยากให้เจ้าของลำบาก นิกก็ต้องมาเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ สิมาไปนั่งจับแก้วจับขวดอันแพงๆ กินเลิศหรูตลอดอยู่ทางนอกบ่ได้ เพราะว่าเราต้องมาดูกำลังว่าเราหาเงินได้เท่าไหร่ในแต่ละวัน แต่ละอาทิตย์ แต่ละเดือน ค่าใช้จ่ายของเฮาอยู่จั่งใด แล้วเฮาสิอยู่ไปจั่งใด เฮาจั่งสิบ่ลำบาก อันนี้คือของนิกเนาะค่ะเนาะ นิกกะ คลิปนี้กะเอาขึ้นมาเว้าให้ฟัง แล้วก็มาทักทาย มาอธิบายนิดๆหน่อยๆ ว่านิกไปหยัง ไปทำบุญค่ะ ไปทำบุญมื้อนี้กะสิพาเอฟซีทุกคนเนาะค่ะ ตอนนี้ขึ้นมา 4,630 แล้วนะคะ แฟนคลับของนิก นิกกะกราบขอบบุญขอบคุณไว้หลายๆ ในคลิปนี้ แล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจให้นิกด้วยดีต่อไปเนาะค่ะ มีหยังก็เขียนมาเว้ามาคุยกันเด้อค่ะ นิกน่ะง่ายๆ พี่น้อง แล้วก็แถมอันหนึ่ง กินอาหารอย่างอื่นนิกก็บ่อุ่นท้องคืออาหารอีสานพี่น้อง ชอบกิน ชอบกินได้ไปทุกอย่าง กินเบิดทุกอย่างพี่น้อง แต่ว่าคันให้มักอีหลีน่ะ แนวกินอีสานบ้านเฮาจ้ะ แกงอ่อม ป่นปลา ลาบ นู่นนี่นั่นนะคะ แกงกะทงกะทิทำได้หมด แต่ว่านิกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ พี่น้องจ๋า เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ส่งคอมเมนต์ หรือว่าคุยกันหลังไมค์ได้นะคะ มีหยังปรึกษากันได้เนาะค่ะ ในสิ่งไหนที่นิกคุยให้รู้ นิกก็จะช่วยนะคะ พี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ